การระงับอารมณ์ทางเพศทำได้อย่างไรบ้างคะ
ถามเพื่อนเธอก่อนดีกว่า เอาคนนี้แล้วกันเราเพื่อนฝากมาถามว่าการระงับอารมณ์ทางเพศทำยังไงได้บ้าง
ได้ค่ะ
ไม่ทราบครับ
ก็หาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ฮะเตะบอลเล่นดนตรีอ่านหนังสือหรือเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าเห็นไหมเห็นไหมผู้กล้าผู้กล้า
เออตบมือ เออ ตอบได้หล่อมากอ่ะเพราะฉะนั้นอันดับแรกน้องๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องอารมณ์ทางเพศอ่ะไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นอะไรที่ไม่ควรจะพูดถึงนะคะมันเป็นธรรมดาเหมือนน้องๆหิวข้าวอยากไปเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องปกติทีนี้บางทีเนี่ยบางคนก็จะมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาซึ่งมันเป็นการทำงานของฮอร์โมนของวัยรุ่นตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนที่เพื่อนบอกถ้ามันเกิดปุ๊บก็อย่าไปคิดว่าจะต้องไประงับมันอะแต่หาวิธีระบายที่มันถูกต้องดีกว่าเขาเรียกว่าต้องหากิจกรรมยามว่างที่เป็นประโยชน์ค่ะ